AI วิเคราะห์เหตุผลที่คนยังรักเสกโลโซ แม้ติดคุก ปรากฏการณ์ที่ศิลปินยังคงได้รับความรักและการสนับสนุนจากแฟนเพลงอย่างเหนียวแน่น แม้เคยต้องโทษจำคุกอย่างเสกโลโซ เป็นเรื่องที่น่าสนใจอย่างยิ่งในแง่มุมของสังคมวิทยา และจิตวิทยาของแฟนคลับ บทวิเคราะห์นี้เกิดขึ้นจาก AI จะพาไปเจาะลึกถึงเหตุผลที่เป็นไปได้ว่าทำไมเสกโลโซยังคงเป็นที่รักของมหาชน แม้เส้นทางชีวิตจะไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ และมีรอยด่างพร้อยจากคดีความ การวิเคราะห์นี้เกิดขึ้นจาก AI โดยพิจารณามุมมองอย่างเป็นเหตุเป็นผลและเป็นกลาง เหตุผลสำคัญประการแรกที่ AI มองว่าเป็นแกนหลักของปรากฏการณ์นี้คือ งานเพลงที่ทรงอิทธิพลและอมตะ เสกโลโซคือศิลปินที่สร้างสรรค์บทเพลงมากมาย ที่กลายเป็นตำนานและฝังรากลึกในความทรงจำของผู้คนนับล้าน ไม่ว่าจะเป็นเพลงร็อกมันๆที่ปลุกพลัง หรือเพลงบัลลาดที่กินใจ เนื้อหาของเพลงมักจะสะท้อนความรู้สึกนึกคิดของผู้คนทั่วไป ความผิดหวัง ความรัก ความหวัง และการดิ้นรนในชีวิตประจำวัน สิ่งเหล่านี้สร้างความเชื่อมโยงทางอารมณ์ที่แข็งแกร่ง ระหว่างศิลปินกับผู้ฟัง เพลงของเขาคือซาวด์แทร็กของชีวิตคนจำนวนมาก และเมื่อใดที่พวกเขาได้ยินเพลงเหล่านี้ พวกเขาก็จะหวนคิดถึงช่วงเวลาต่างๆ ในชีวิตของตัวเอง ความผูกพันนี้มีอานุภาพมากพอที่จะอยู่เหนือกว่าความผิดพลาดส่วนตัวของศิลปิน AI พบว่าเพลงที่เข้าถึงอารมณ์ของมนุษย์ได้ลึกซึ้งนั้น มักจะสร้างความภักดีที่ยืนยาว ประการต่อมาคือ ความเป็นร็อกสตาร์ที่จับต้องได้และเข้าถึงง่าย ภาพลักษณ์ของเสกโลโซ อาจไม่ใช่ศิลปินที่สมบูรณ์แบบในทุกมิติ แต่กลับเป็นภาพของคนธรรมดาที่มีพรสวรรค์สูง มีชีวิตที่โลดโผน มีทั้งช่วงที่ขึ้นสูงสุดและลงต่ำสุด ซึ่งสะท้อนความเป็นมนุษย์ที่ผิดพลาดได้จริง แฟนคลับจำนวนมากอาจรู้สึกเชื่อมโยงกับความไม่สมบูรณ์แบบนี้ พวกเขามองว่าเสกเป็นเหมือนเพื่อน หรือคนรู้จักที่ประสบความสำเร็จ แต่ก็ยังคงมีความเป็นมนุษย์ที่ผิดพลาดได้ ซึ่งแตกต่างจากภาพลักษณ์ศิลปินที่ถูกสร้างขึ้นมาให้ดูไร้ที่ติ ความเป็นกันเอง การพูดจาตรงไปตรงมา และการแสดงออกที่เป็นธรรมชาติของเสกผ่านช่องทางต่างๆ ก็มีส่วนช่วยให้แฟนคลับรู้สึกว่า เขายังคงเป็นเสกคนเดิม ที่พวกเขาเคยรู้จักและชื่นชอบ ไม่ว่าเวลาจะผ่านไปนานแค่ไหนก็ตาม การวิเคราะห์นี้ดำเนินการโดย AI นอกจากนี้ การยอมรับและเรียนรู้จากความผิดพลาดก็เป็นอีกปัจจัยที่สำคัญ แม้เสกโลโซจะเคยเผชิญกับคดีความและต้องใช้ชีวิตอยู่ในเรือนจำ แต่เขาก็แสดงให้เห็นถึงความพยายามที่จะปรับปรุง และกลับคืนสู่สังคม การแสดงออกถึงความสำนึกผิด การบำบัดรักษา และการกลับมาสร้างสรรค์ผลงานเพลงอย่างต่อเนื่อง ล้วนเป็นสิ่งที่แฟนคลับเห็นและรับรู้ได้ แฟนเพลงจำนวนมากเชื่อในการให้โอกาสและการเริ่มต้นใหม่ ซึ่งเป็นค่านิยมที่ฝังรากลึกในสังคมไทย การที่เขาสามารถกลับมายืนหยัดได้อีกครั้งท่ามกลางมรสุมชีวิต ยิ่งทำให้แฟนคลับรู้สึกชื่นชมในความมุ่งมั่น และไม่ยอมแพ้ของเขา AI มองว่านี่คือการแสดงออกถึง resilience หรือความสามารถในการฟื้นตัวจากความยากลำบาก ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้คนมักจะชื่นชมในตัวผู้อื่น สำหรับแนวโน้มในอนาคต AI คาดการณ์ว่า ความรักที่แฟนคลับมีต่อเสกโลโซ น่าจะยังคงยืนยงต่อไป ตราบใดที่เขายังคงสร้างสรรค์ผลงานเพลงที่โดนใจ และยังคงรักษาสุขภาพและสถานะส่วนตัวให้ดีขึ้นได้ต่อไป เพลงของเขาคือมรดกที่ไม่มีวันตาย และเป็นสะพานเชื่อมความผูกพันกับแฟนเพลงมาอย่างยาวนาน แม้จะมีศิลปินหน้าใหม่เกิดขึ้นมากมาย แต่เสกโลโซก็ยังคงมีพื้นที่พิเศษในใจของแฟนเพลงกลุ่มหนึ่ง ที่เติบโตมาพร้อมกับบทเพลงของเขา เขาได้พิสูจน์ให้เห็นแล้วว่า ความเป็นศิลปินที่แท้จริง สามารถอยู่เหนือกว่าอุปสรรคส่วนตัวได้ และเป็นเครื่องยืนยันว่า บางครั้งความรักและศรัทธาของแฟนส์ก็มีความยืดหยุ่นและให้อภัยได้มากกว่าที่หลายคนคิด บทสรุปนี้เป็นผลการวิเคราะห์จาก AI ที่พยายามทำความเข้าใจปรากฏการณ์ทางสังคมที่ซับซ้อนนี้